สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราสิเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ เอ่อ ของขึ้นรถเรียบร้อย ไปสองคนครับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สามสิบธันวา เบิ่งว่าสิฮอดบ้านจักโมง รถสิติดหลายบ่ เออ สองคนสบายสบาย เออ ประมาณนี้ครับ เบิ่งดูว่าสิเป็นจั่งใด ไป ไปกันครับบัดนี้ ไปครับพี่น้องออกเดินทาง ขณะนี้เวลา ดูนาฬิกาให้หน่อย เนี่ย
ทุ่มสี่สิบห้า
กล้องลงมาให้หน่อยสิ
ฮะ
กล้องถ่ายนาฬิกาให้หน่อยสิ เออ ทุ่มสี่สิบห้าออกเดินทาง ดูว่าพรุ่งนี้จะถึงบ้านกี่โมงกี่ยาม
ขยับ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อน
อืม
หยุด หยุดสิ เอสโซสาม โอ้ยรถไฟ เขย่าแล้ว อ่า <laughs> อ้าว นี่หลุดเหรอ เออ เท่าไหร่ สองพันสามร้อยหกสิบ ทอนเปล่า <laughs> ครับ เติมน้ำมันออกมาแล้ว ตอนนี้ขึ้นมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์ก็ยังวิ่งได้ความเร็วเป็นร้อย จะติดหรือเปล่ามอเตอร์เวย์ ไม่น่าจะติด ถ้าจะลงมอเตอร์เวย์ไปก็คงจะติด ไปได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้ มอเตอร์เวย์ ใช้ความเร็วได้อยู่ ไปได้เรื่อยๆ ครับหลังจากลงมอเตอร์เวย์มา รถเยอะมาก ติดทั้ง คู่ขนานและช่องทางด่วน เข้ามาคู่ขนานโล่งเลย <laughs> อะไรเนี่ย ฮะ มาแล้ว ครับพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที พีบวกเหล็กนะครับ รถก็ยังหลายอยู่ ที พี รถเว้ยหม่องจอดแล้วครับผม และพักนะครับผม รถก็ถือว่าแล่นมาได้เรื่อยๆอยู่ครับบ่ถึงกับว่าติดหลาย แปดสิบเก้าสิบ ใช้ความเร็วได้อยู่เป็นร้อยอย่างเงี้ย พักหลายเลย รถบ่มีหม้องสิจอด คนหลาย มีรถทั้งหลายอยู่นะครับ ครับผมเดินทางกันต่อครับ สวยงามเลยทีเดียว มันก็คือทางธรรมดาใช่ไหม อ๋อ ก็จะเลยลำตะคองมาแล้วแหละ ใช่ไหม มายามมื้อคืนสิบ่ค่อยเห็นอิหยัง มันจะมืดๆหน่อย ทางก็ถือว่าดี ใช้ได้ ใช้ความเร็วได้ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา ตีสองสี่สิบเจ็ด ปั๊มพีที พีทีโนนสูงครับ บ่ไหวครับบัดน่ะ นอนก่อนอยากตื่น แล้วค่อยสิไปต่อครับ อากาศก็กำลังหนาวข้างนอกอะ สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่นอนเมื่อคืนนี้เพิ่งจะตื่น ตื่นเช้ามารถไปเบิด พีที โมงสี่สิบแปด ไปเบิดแล้วพี่น้องคน เดี๋ยวล้างหน้าล้างตาแล้วเดินทางกันต่อครับ จิบกาแฟกัน ครับผม เช้านี้อากาศสดใส นี่เราก็มาถึงแยกบ้านวัด ก็จะเลี้ยวขวา ขวาเข้าประทาย ตัวดินแดงประทาย เข้าอำเภอประทาย เจ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวเสร็จก็เดินทางต่อเข้าบ้าน กี่กิโลถึงบ้าน ประมาณสิบกิโล โลเข้าฮอดบ้านนะครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุด ออกบ้านตั้งแต่ทุ่มสี่สิบห้า ขณะนี้เที่ยงยี่สิบแล้ว ยังไม่ถึงบ้านเลย มีทั้ง จอดนอนมีทั้งแวะซื้อของครับ เวลาซ่าครับ ฟ้าวบ้านเจ้าของดอกบ่ได้ฟ้าว พี่น้องแล่นไปแล่นมาสิเลยบ้าน
เลยบ้านก็เข้าตรงนั้นได้
นี่ป่ะ นี่ครับบ้านกรุงชัย
โรงเรียน กลับโรงเรียน
เออ
เร็ว ทำได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องเอ้ย ถึงบ้านแล้ว
สิบเจ็ดชั่วโมงเบา
เบา
ๆเรื่องเงียบเลยไม่ต้องกลัว ทำให้ก่อนเปล่าแค่นั้น
จอดนอนนำแหน่บ่ไหวก็จอดนอน เดี๋ยวไหนวะ
นี่ข้างหลังเลยบ้านอาร์มอะ อืมซาสครับ ข้างหลัง
เออ นานๆมาทีก็เป็นจั่งซี้แหละ นี่ไง มีคนอยู่บ้านหรือเปล่า
บ้านขายของกินละดี เริ่มสุดไปแล้วต้องผักสดไม่มี บ้าน
รถจอดไว้ข้างนอกเนาะ
ใช่ ชิ้น จาก
เราก็จะได้ออกไปเลยไง
ขวา
ว่า ไม่มีใครอยู่ โอเค
เวลามั้ง
เปิดเพลงกินเหล้าอยู่เลย
เขาจะสวนได้ไหมรถอ่ะ
ได้
ดูเนี่ย ตัวนำมาแล้ว
อ่าโอเคครับถึงบ้านแล้วเป็นการที่เดินทางยาวไกลมาก
เย้ถึงแล้ว
โอ เคครับ